สบายดีเด้อป้าลุง สวัสดี FC ทุกท่านจ้า หมากแข้งดกๆ พี่น้อง เปิดใส่หมากแข้งก่อนแป๊บนึง คั่นเวลา กำลังดก ป้าอำบ่อยากว่าเลย กำลังสิพากันเมือบ้านกับหนูน้อยพี่น้องเอ้ย เอาข้าวมาให้ลูกแปด เงินเอื้อยแขกกับอ้ายวันเหลือมื้อนั้น เอ้า คือหัวยงได้ <laughs> ร้อย <laughs> ไปหวีผมก่อน บ่แม่นฮีดย่างผมค่ะบ่เนี่ย บ่แม่นหวีผม เงินเอื้อยแขกกับอ้ายวันเหลือมื้อนั้น ซื้อข้าวให้ลูกแปดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหากะสีให้ โฮงสีเขาเจ้า นี่หลายเติบ ส่ำสิกิน กินปานใด ไอ้สมผัก แก่ข้าวมาให้ลูกแปดมื้อนี้ เสี่ยวก็สิไปนำบ่ ถามมัน บายพี่น้อง พ้อกันอยู่บ้านเด้อ สองแม่ลูก แก่ใส่ซาเล้งมาให้ เสี่ยวแนวใด ถือน้ำได้ ยันหิวน้ำ มาฮอดจังหวีผม ไป พ้อกันอยู่บ้านนาโมง หาเสี่ยว ยศกินข้าว ตัดภาพมาอีกที มาฮอดแล้ว ค่อยมามันหนัก เพราะว่ามัน ข้าวสารมันหนักพี่น้องเอ้ย ซาเล้งจนสิมาบ่ฮอด อ่ะ คือบ่เห็นมีไผ ทำไมไม่เห็นมีไผ บ่มีคนอยู่ มีแต่เครื่อง ป้าเครื่องลูก ใช่ หาม หาบ่ไปหาเขียด ป้ามาเลยจ้ะ ป้าเฒ่า โอ้ย มึงรู้เขาเก็บผักติ้วมาพี่น้อง งามแต่พ่อ ลูกแปดยังไปหาเขียด ได้บ่เฒ่า เห็นอยู่ผักติ้วเองมา โอ้ย หูแล้วนี่บ่เอามาดอก ใช้โทรเอา
สบายดีพี่น้องจ้า พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย
เต็มเครื่องกระตามา
เด็กๆ มาเลยพี่น้อง เด็ก มาแล้ว ผมเตรียมตู้ เดี๋ยวเราใหญ่กระเบิ่งฮะ
ของยำหอยเป๊ะ
อย่ามาตำให้เขากิน
น้องเสี่ยวมาขอ มาขาย
บ่ ไปเอาซื่อๆ
แล้วมาซื้อซอยกัน
เอาหมากแตง เห็นหมากแตงถุงหนึ่งเด้ แล้วเอาไปให้มัน
แต่แล้วครับ มัน แม่น้องเกดมีแต่อยากขาย
แต่ไว้ พุ่นครับ ไปครับผม ให้อันลูกแปดพุ่น เออ เฮ้ย มันโจมเอา เฮ้ย เข่า เออ มันโจมเอาเด้อ มาไว้ <coughs> ข้าวป้าทางเมืองนอกซื้อให้ ข้าวสาร
ไปกินเสื้อไปแต่กิน มันจะมากินหมากมันเลยนี่จะลอยนี่
ถ้าเราบอกว่า
มันเล่นเกม
มันอยู่ยังไงล่ะบ้าง
เล่นเกม
ไปเอิญมันมาเดี๋ยวนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอื้อยอ้าย ซื้อข้าวสารให้ลูกครอบครัวลูกแปดนะเอามาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใช้เขา เอา เขาไปไว้ในเฮือน เพราะว่าเขาจะเมื่อมื้ออื่น
มาม่าไข่
แป้งนัวเนาะพริกแห้งพี่น้องแล้วแต่เนาะ
ประเด็นเป็นไข่
สบู่แฟบเนื้อแล้วแต่
ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อกระโพดให้ป้าโท พันกว่าบาท ซ้ำสิกิน
เลขบัญชีบ่ปักบุญมาให้เรียบร้อยเด้อ
แต่มีเขาแฟบกับเป็นไส้
ต้มมันข้าวโพดก่อนพี่น้อง
เออบ่แล้วโอ้ยแม่เทียนยังอะนะแม่เทียนยังบ่ว่า
งามเลยงามว่า
ก่อนบ่ฮู้เรื่องฮู้โน้ยยังติ
เม็ดใหญ่แล้วก็
ไป
นักร้อง
เที่ยง
ชุบนี้
โอ้ยได้โทษครับได้โทษครับ
มาได้ยังโชคกราบนะเจ๊เด้อ
อันบัดเราย่อไปแล้วเอาสลิปไว้ห่มเด้อ เทนให้เรามาย่อเอา เราย่อเองเรา
โอเค
ปลาไว้เก็บสีน้ำมือเก่ง ด้วยก็อยู่ท่าน
นี่
อยู่ที่นอนจะฉีดข้าวโพด
ไกล ไกล
เดี๋ยวจมเอาเขา จมไว้ในสิ
อันนี้ลงไปก่อนนะเออ กินข้าวโพด
นักเลย เอาจานเลยเนาะอ๋อ ขอบคุณขอบคุณละลายเอื้อยอ้าย ได้ลายสอบแล้วเนาะจักสอบอ่ะนะ มีแต่ข้าวสารเมื่อไหร่วะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยอ้าย เอื้อยอ้ายเอื้อยเอื้อยเอื้อยแขกอ้ายวันโอ้
โดยคุณหลาย
ของข้าเจ้าแน่นะหลายคนซื้อให้ ส่งให้เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นก็กลับแล้วว่าซั่น
อันขี่รถไฟนี่ลงเมื่อเกิด
พรุ่งนี้กลับ
กำลังมารถไฟ เออ ตัวนี้น้
ลุงจะไปส่ง
ำนี่น้ำเอาพื้นหน่อยเขาโหลด อยู่นี่เด้
ตัวนี้หน้า มันคือทานของ
เราไปเอาเหลือสามคน แม่มาเอาเบิ่งรถไฟ เนี่ยมันจะให้ลูกไก่
ถ้ามีแล้วพี่น้อง
ขอบคุณทุกคนเด้อที่อุดหนุนข้าวโพดเนาะ แล้วก็ลุงต้อยละลายเด้อเนาะที่ ซื้อข้าวโพด บ้านเขียวเนาะขอให้ลุงต้อยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่ 16นี้จ้า
เรียบร้อย
มันนี่มือผ้าบ่ห้องคือมันบ่ได้ปล่อยมือเขาเด้อ กระแป้ง แซ่บได้เลย
กูสิว่ากูเห็นแล้วว่า
ทำมันจักบาทเลยนะ กูให้ขนมมันเนี่ยขนมให้มันเนาะ
หมักแตง
เออ ป้า
เพิ่งดูโทนี่ มันคือหยัง
นั่นนี่มันก็งามนะเฮ้ยเอ้ยนี่แหละเขามาขายให้เราสิได้หลายซะ
อืม
ของมันบ่นี่นะ
บ่งามอะไรหรือเอาเองจงกินไล่ไปผู้เจ้า
คือแป้ง
ของเฮาเอาไปเลยค่ะ
บ่แม่นกระปู ลูกแปดบ่
กับ
เออ
เคยเห็นสู
แป้งเห็นมันแปรๆอยู่
กินบ่ ฮะ บักซุนกินบ่ กิน กินอย่างเดียว
สูเตรียมท้องไว้เลยบ่
ตามใส่หมักหุ่งเออซื้อเตรียมโลด
กับข้าวเที่ยง
งามกว่าแป๊บกว่าแป๊บ
กับข้าวเที่ยงคือว่า มันมีไข่แล้วพอลูกแฝด
เออ
บางตัวมันกับไข่
แซ่บกว่ากระปู
ไข่มันออกเนืองๆน่ะ
เนื้อสิตำให้กิน
อันนี้บ่แม่นหรอกกระปูมันกลม
สิตำกระแป้งสดอั
ที่ผู้ว่านบ่
น
ผู้ว่าน
สิตำมันกระแป้งสดให้ลูกแปดกินอีกก่อนพี่น้อง FC ก็ว่าอันชูฮาว่าอย่าว่าพวกพี่ดิบสู้ FC ว่าผู้ตำมากินกับพี่ดิบคือกันแล้ว
แต่จะขี้ปากมันเนาะ
ผู้ตำมากินคือสิพี่ดิบคือกันว่าซั่น มันโตใหญ่แบบมันก็แซ่บได้ แซ่บกว่าตัวน้อย
บ่ขั้นหนึ่งมันละขั้นลวกมันก็บ่ได้แซ่บได้นี่นะ เรากินสดได้ มันหีบซะนั่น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 เอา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 
<laughs> พี่
เก็บอยู่เก็บอยู่หูนะ แล้วมันก็เศร้า
มึงสิกล้ากินบ่เท่านี้
อ้าวประเทศหาย
เท่านี้ใช่แหละอีอันนั้นนะ ยำกรอบๆหวานมึงสิกล้ากินบ่
กินเยอะเลยนะกินเยอะ
มันคือกันกับกระปูซุปโตกินเมื่อวานนี่แล้ว
กินเยอะ บ่สิกินเยอะนี่นะ อยากบ่
แป้งบ่เลยครับ
กินบ่อันยูกิ เออ
ก็คือว่าผักบุ้งมาให้ผักปุ๋ยนะ
ทา ทานเก็บ
ค่อย
เดี๋ยวป้าสิตำใส่หมกหุ่งให้กิน
ผักบุ้งยังนางามอยู่ ทางน้ำมาล้างจานมาไล่ลงมาเด้
มือเนาะเอาเองอีกแล้ว
ตีไว้ เดี๋ยวนี้
มาเลยไป
มื้อนี้นะ
มาของ
มื้อนี้นะกินของบ้านๆเด้อมันมีกับข้าวให้กินมื้อนี้นะ
อืม
กินเมื่อแล้ว ไก่เกยสู้กระเบิดไหลเลือดตะไคร่
ภายในอยากไปเล่นบ้านห้อยปังนะ สิแก่สะเลงไปสิเมื่อคืน โอ้
พาเข้าไปแล้วก็เฮ้ย ว่าไปกูตามมันไปปังเบิ่งดีกว่า
มาของ อยากไปวันเบิ่งอันโคกหมูพอมินิว่าซะ
ไป
เวียมึงน่ะกินดูแล้วมึงบ่ต้องไป พาเด็กๆไปบุกพาหมูพอมินิก่อน
อืม
แตกสวดๆอยู่พู
ไปเตรียมต่อ
ไปละไป
ว่าก่อนจะไปก็สู้กินมันกระแป้งก็ได้
พูน่ะ <laughs> แล้วสิอันเอาไปตำอยู่บ่
อืมเอาไปตามถูก ว่าสิพาเขาไปอยู่ว่าสิพาเขาไปกินปลา
เฮ้ยข้าวเขาได้เลย
เท่ากับพาเอาปลามาลาบใส่
แมลง
ข้าวลาบแมลง
ไปพี่น้อง พ่อกันนะห้อยปังซิตี้ พาหมูบ่มินี่ไปตำกับแป้งน้ำอยู่พูอีก
ไป
อ้าโธ่
ไปเด้อของเขา
จิบข่าวชุบเจ้าเอาเด้อ เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพบกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยแขกอ้ายวันละลาย เอาเขามาให้ส่งให้เรียบร้อยแล้ว